วิชาการงานอาชีพ ป สาม หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องงานบ้าน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็เป็นชั่วโมงที่สองนะคะ ของวิชาการงานอาชีพ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูก็ได้สั่งการบ้านไว้นะคะ เรามาเฉลยกันดีกว่าว่าเด็กๆทำถูกหรือเปล่า ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ
อ่า มาเริ่มเฉลยกันนะคะ กิจกรรมที่หนึ่ง หน้าที่สิบสี่ คุณครูก็ให้เด็กๆระบายสีนะคะ เพื่อแบ่งหมวดหมู่การทำงาน สีแรกคือสีแดง เป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง สีที่สอง สีเขียว เป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว สีที่สาม สีเหลือง เป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวม มาดูภาพแรกกันเลย เป็นภาพอะไรคะ เด็กกำลังเก็บกระเป๋า กระเป๋าเป็นของใครคะ ตัวเอง เพราะฉะนั้นระบายสีแดง ภาพที่สอง เด็กกำลังกวาดห้อง ห้องเป็นของส่วนรวมใช้กันหลายคน เพราะฉะนั้นระบายสีเหลืองนะคะ ช่วยเหลือส่วนรวม ภาพที่สาม เด็กกำลังกรอกน้ำอยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นเป็นการช่วยเหลือครอบครัวระบายสีเขียว ภาพต่อมาเด็กกำลังถูพื้นอยู่ที่บ้าน เป็นการช่วยเหลือครอบครัวระบายสีเขียว ภาพต่อมาเด็กทำอะไรคะ เก็บขยะที่ชายหาด ชายหาดเป็นของส่วนรวมใช้กันหลายคน เพราะฉะนั้นระบายสีเหลือง ช่วยเหลือส่วนรวม ต่อมาภาพเด็กกำลังถูกระเป๋าของตัวเอง เพราะฉะนั้นเป็นการช่วยเหลือตนเอง ระบายสีอะไรคะ สีแดง ภาพต่อมาเด็กกำลังเช็ดรองเท้า รองเท้าเป็นของใครคะ เป็นของเด็กๆ ก็เป็นการช่วยเหลือตนเอง ระบายสีแดง ภาพต่อมาเด็กกำลังล้างจาน ล้างจานที่ไหนคะ ที่บ้าน เป็นการช่วยเหลือของใครคะ ครอบครัว เพราะฉะนั้นระบายสีเขียว และภาพสุดท้ายนะคะ เด็กกำลังซักชุดนักเรียน ชุดนักเรียนเป็นของใครคะ ตัวเรา เพราะฉะนั้นระบายสีแดง เพราะว่าเป็นของเรานะคะ หน้าต่อมาหน้าที่สิบห้านะคะ เป็นกิจกรรม เป็นการลำดับขั้นตอนนะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนนะคะ อ่า ไปดูข้อ สองจุดหนึ่งนะคะ ข้อ สองจุดหนึ่ง เป็นการเตรียมอุปกรณ์การเรียน ลำดับขั้นตอนนะคะ ลำดับขั้นตอนที่หนึ่ง ก็จะตอบกอไก่ ถ้านักเรียนตอบกอไก่ให้ขีดถูกเลยค่ะ ขั้นตอนที่สอง ขอควาย ถ้าถูกต้องให้นักเรียนขีดถูก และขั้นตอนที่สาม เป็นขอไข่นะคะ ถ้าถูกต้องให้ขีดถูกเลยค่ะ ต่อมาข้อ สองจุดสอง เป็นการลำดับขั้นตอน การทำความสะอาดกระเป๋านักเรียน ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้ตอบคอควาย ขั้นตอนที่สอง ขอไข่ ขั้นตอนที่สาม กอไก่ และขั้นตอนที่สี่ งองูนะคะ ข้อไหนถูกให้นักเรียนติ๊กถูกได้เลยค่ะ มาต่อกันที่หน้าที่สิบหกเลยนะคะ ข้อ สองจุดสาม เป็นการทำความสะอาดรองเท้านักเรียนนะคะ ลำดับขั้นตอนคือขั้นตอนที่หนึ่ง ตอบขอไข่ ขั้นตอนที่สอง ตอบคอควาย และขั้นตอนที่สาม ตอบกอไก่นะคะ ถ้านักเรียนถูกให้ติ๊กถูกได้ทุกข้อเลยค่ะ ส่วนข้อที่สาม เป็นการให้ผู้ปกครองตรวจสอบนักเรียนนะคะ ว่าได้ทำตามขั้นตอนแล้วอยู่ในระดับใดนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองตรวจแล้วก็ติ๊กให้เรียบร้อย จนไปถึงหน้าที่สิบเจ็ด แล้วก็ให้ผู้ปกครองเซ็นชื่อตรงที่ลงชื่อผู้ปกครองได้เลยค่ะ ในส่วนของหน้าที่ สิบแปด ข้อที่ สี่ นะคะ ให้นักเรียนสรุปความรู้การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ลงแผนภาพความคิด ฝั่งซ้ายเราจะเขียนเป็นกิจกรรม แล้วฝั่งขวาเราจะเขียนเป็นประโยชน์นะคะ ของครูอย่างเช่นตัวอย่างจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน ประโยชน์ของเขาก็คือรู้จักพึ่งพาตนเอง ต่อมาทำความสะอาดกระเป๋านักเรียน ประโยชน์ก็คือแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง แล้วกิจกรรมที่สาม ทำความสะอาดรองเท้านักเรียน ประโยชน์ก็คือเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง แล้วก็ต่อมามาดูข้อห้านะคะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกลงหน้าคำตอบ ที่สรุปความเรื่องการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองได้ถูกต้องนะคะ เฉลยก็คือติ๊กข้อแรกนะคะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองอย่างสม่ำเสมอจะเกิดผลดีต่อตนเองและบุคคลอื่นที่อยู่รอบข้างนั่นเองนะคะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังคุณครูเฉลยแบบฝึกหัดของสัปดาห์ที่แล้ว ถูกกันหลายข้อหรือเปล่า ใครทำถูกหลายข้อบ้างคะ ใครยิ่งทำถูกหลายข้อแสดงว่ายิ่งเข้าใจและก็เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองที่เราได้พบกันในวิชาการงานอาชีพนะคะ เราก็จะไปเรียนเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนก็เป็นเรื่องการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆนะคะ เปิดมาในหน้าที่ สิบเก้า เลยค่ะ เรามาเรียนรู้กันเลยดีกว่าว่าการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคืออะไร การทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนะคะ ก็เป็นการทำงานเกี่ยวกับการรักษาดูแลทำความสะอาด ทั้งเครื่องใช้และบริเวณบ้านนะคะ อย่างเช่นการปัดกวาดเช็ดถูนะคะ กะอ่าเรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะ การปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนของเรานะคะ การปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนของเราก็เป็นการช่วยเหลือครอบครัวที่ทำให้บ้านสะอาดไม่มีฝุ่นละอองและน่าอยู่อาศัยนะคะ การทำงานตามกระบวนการเราสามารถแบ่งได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง วางแผนเราก็ต้องกำหนดเป้าหมายก่อนเลยว่าเราจะทำเพื่ออะไร ขั้นตอนต่อมานะคะ ขั้นตอนที่สอง กำหนดวิธีการและอุปกรณ์การปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือน วิธีปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนนะคะอ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างหนึ่ง เราจะจัดของที่เกะกะ คลุมตู้ โต๊ะ เก้าอี้ โซฟา ด้วยผ้าหรือพลาสติกให้เรียบร้อย ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่สอง เราใช้ไม้กวาดหยากไย่กวาดหยากไย่บนเพดานและผนังห้องให้เรียบร้อย สาม ถ้าไม่ได้ใช้ผ้าคลุมเครื่องเรือนไว้ ให้ใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่น แล้วใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดทำความสะอาด สี่ ใช้ไม้กวาดดอกหญ้า ปัดกวาดฝุ่นผงที่อยู่บนพื้นห้องมากองรวมกัน เพื่อกวาดฝุ่นผงใส่ในที่ตักแล้วนำไปทิ้ง ห้า ถูพื้นห้องโดยใช้ไม้ถูหรือผ้าคีริ้วให้เรียบร้อย ต่อมาเรามาเรียนรู้อุปกรณ์การปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนกันเลยนะคะ อย่างแรกเด็กๆรู้จักกันหรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรคะ นั่นก็คือไม้ปัดขนไก่ ใช้ทำอะไรคะ ใช้ปัดฝุ่นบนเครื่องเรือนนะคะ อันที่สองต่อมาเป็นไม้กวาดหยักไย่ ใช้ทำอะไรคะ กวาดหยักไย่บนเพดานหรือที่สูงๆนั่นเอง ต่อมาถังน้ำ ถังน้ำใช้อะไรคะ ใช้ใส่น้ำสำหรับซักทำความสะอาดผ้า ต่อมาไม้ถูพื้น ใช้ถูพื้นบ้าน และต่อมาผ้าคีริ้ว ชุบน้ำ ปิดหมาดๆ ใช้ถูพื้นหรือเช็ดประตู หรืออาจจะเช็ดเฟอร์นิเจอร์ ตู้โต๊ะเตียงก็ได้นะคะ และอย่างสุดท้ายคือที่ตักผงและถังขยะ ใช้สำหรับรองฝุ่นผงที่เราจะทิ้งนะคะ เมื่อเรารองฝุ่นผงใส่ที่ตักขยะเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาทิ้งลงในถังขยะนั่นเอง หลังจากที่เราได้วางแผนการทำงาน การทำความสะอาดบ้านเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำตามแผน นับเป็นขั้นตอนสำคัญ จะทำสำเร็จหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการลงมือทำตามขั้นตอนที่วางแผนไว้ และ สาม เมื่อเราทำงานเสร็จ เราก็ต้องมีการประเมินผลงาน โดยการที่เราตรวจดู ตรวจเช็คว่าเราได้ทำความสะอาดได้สะอาดหรือไม่ หรือมีคราบสิ่งสกปรกอยู่หรือไม่ ถ้าเรียบร้อยแสดงว่าเราทำงานประสบผลสำเร็จ มาดูข้อ สามจุดสอง กันเลย ข้อ สามจุดสอง เป็นการกรองน้ำใส่กระบอก ทุกคนในบ้านของเราก็ต้องดื่มน้ำกันเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องกรอกน้ำไว้เพื่อดื่มนะคะ การทำงานตามกระบวนการก็มีการทำงานอย่างเช่น รอบที่แล้วนะคะ หนึ่ง เราก็ต้องมีการวางแผนกำหนดเป้าหมายว่าเราจะทำอะไรเพื่ออะไรนะคะ สอง กำหนดวิธีและอุปกรณ์ในการใช้กรองน้ำใส่กระบอก วิธีการกรองน้ำใส่กระบอก หนึ่ง เปิดฝากระบอกน้ำ สอง กรองน้ำใส่กระบอก โดยรองจากน้ำเครื่องกรองน้ำหรือรินจากกาต้มน้ำที่เย็นแล้วลงในกระบอก สาม ปิดฝาไว้ให้สนิท แล้วนำกระบอกน้ำที่กรองน้ำแล้วไปวางบนโต๊ะหรือวางในตู้เย็น เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับกรองน้ำสะอาดพร้อมดื่มนะคะ หนึ่ง อย่างแรกเลย เครื่องกรองน้ำใช้ทำอะไรคะ กรองน้ำให้สะอาด สอง กาต้มน้ำ หากบ้านใครไม่มีเครื่องกรองน้ำ เราก็จะใช้เป็นกาต้มน้ำเพื่อฆ่าเชื้อโรคที่ปะปนอยู่ในน้ำแทน ต่อมา สาม กรวยกรองน้ำ เราจะใช้กรองน้ำลงในกระบอก น้ำ และ สี่ กระบอกน้ำเป็นภาชนะที่ใช้บรรจุน้ำดื่มของเรา และเราก็ควรปิดฝาให้สนิทเพื่อไม่ให้ฝุ่นละอองหรือสิ่งสกปรกลงไปนั่นเอง หลังจากที่เราวางแผนเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำตามแผน นับเป็นขั้นตอนสำคัญ งานจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับขั้นตอนนี้ และหลังจากที่เราทำงานเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีการประเมินผลงานของเรา ตรวจดูว่าน้ำที่กรองหกออกมาหรือเปล่า ปิดฝาสนิทหรือเปล่า และน้ำในนั้นสะอาดหรือเปล่า หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของเราแล้ว เรามาดูประโยชน์ของมันกันเลยดีกว่า หนึ่ง ทำให้บ้านของเราสะอาดและน่าอยู่ สอง ทำให้สมาชิกทุกคนในครอบครัวเกิดความรักและความสามัคคี สาม การทำงานช่วยเหลือครอบครัว เช่นการปัดกวาดเช็ดถูบ้านเป็นประจำ เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง และ สี่ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างคนมาทำงานบ้านนั่นเอง เด็กๆ อย่าลืมช่วยผู้ปกครองทำความสะอาดบ้าน และดูแลบ้านของเราให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอด้วยนะคะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เรียนกับคุณครูเรียบร้อยแล้ว รู้เรื่องกันหรือเปล่า ก่อนจากกันคุณครูก็อยากจะฝากการบ้านไว้นิดนึงนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบหก อ่า คุณครูก็อยากจะฝากการบ้านตั้งแต่หน้าที่ ยี่สิบหก ถึงหน้าที่ สามสิบสอง นะคะ แล้วเมื่อเด็กๆทำเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆถ่ายรูปและอัพลงอัลบั้มของตนเองนะคะ แล้วคุณครูจะมาตรวจว่าใครได้ทำเรียบร้อยแล้วบ้าง แล้วสัปดาห์หน้าเราก็จะมาเฉลยกันนะคะ คุณครูฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้เราเรียนจบเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย